ของกลุ่มมิจฉาชีพใช้เครื่องสกิมเมอร์นะครับดูดข้อมูลจากบัตร ATM มูลค่าความเสียหาย มากกว่า 1 ล้านบาท ล่าสุดตู้ ATM ดังกล่าวนะครับได้ปิดให้บริการแล้ว คืนนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปดูวิธีการที่ผู้ใช้บริการตู้ ATM จะป้องกันตัวอย่างไรนะครับเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ไป Shift Focus เรื่องนี้กับคุณสิริพร ปลกวงศ์ณ อยุธยา
ตู้ ATM ธนาคารกรุงเทพตู้นี้ตั้งอยู่ข้างอาคารอพอลโลริมถนนวิทยุ ต้องหยุดให้บริการทันที หลังพบว่าคนร้ายติดตั้งเครื่องสกิมเมอร์ เพื่อโจรกรรมข้อมูลในบัตร ATM และนำข้อมูลของผู้ที่มากดเงินจาก ATM ตู้นี้ไปถอนเงินในบัญชี ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายแล้วไม่น้อยกว่า 1,300,000 บาท นางสาวจารุวดีใจนพเก้าหนึ่งในผู้เสียหาย ที่เงินหายไป 40,000 บาท หลังกดเงินจากตู้ ATM ดังกล่าวยอมรับว่าไม่เคยคิดว่าจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพกลุ่มนี้ทำให้เธอไม่กล้าที่จะทำธุรกรรมกับตู้ ATM อีก เพราะกลัวจะเกิดเหตุซ้ำ
โอ้ยังไม่ได้กดเลยค่ะ <chuckles> ยังไม่ได้กดอีกเลยเออแต่ก็เตือนคนอื่นว่าเวลากดก็คือให้แบบเอามือป้องไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมฉันก็อาจจะต้องระวังตัวมากขึ้นหลังจากที่เกิดเรื่องไปอาจจะไม่ใช่แค่ยืนบังตู้อย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ อืม
จากการตรวจสอบของทีมข่าวพบว่าตู้ ATM ทุกตู้จะมีการติดตั้งเครื่องป้องกันการ skimming แต่มิจฉาชีพกลุ่มนี้ก็ยังใช้วิธีนำเครื่อง skimmer ครอบกับช่องเสียบบัตร ATM อีกชั้นหนึ่ง ซึ่งหากผู้ใช้บริการรายใดไม่สังเกตก็จะตกเป็นเป้าหมายทันที แม้ว่าทางธนาคารจะยืนยันว่าได้ติดตั้งอุปกรณ์เพื่อป้องกันการ skimming ข้อมูลในบัตร ATM แล้ว แต่เบื้องต้นผู้ใช้บัตร ATM เองสามารถป้องกันตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพได้ โดยก่อนกดเงินให้ตรวจสอบสภาพของตู้ ATM ว่ามีสิ่งผิดปกติหรือไม่ และขณะกดรหัสให้ใช้มือป้อง เพราะมิจฉาชีพอาจติดตั้งกล้องโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว นายประกรณ์พันธนแพทย์รองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยแนะนำว่าขณะทำการกดรหัสส่วนตัวที่ตู้ ATM ควรเอามือปิดไว้เพื่อป้องกันไม่ให้กล้องที่อาจซุกซ่อนไว้จำรหัสส่วนตัว รวมถึงใช้บริการ SMS เพื่อแจ้งความเคลื่อนไหวในบัญชี ส่วนมาตรการหลังจากนี้ ธนาคารจะประสานกับบริษัทผลิตตู้ ATM เพื่อหามาตรการไม่ให้คนร้ายนำเครื่องสกิมเมอร์มาติดตั้งได้อีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้ที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ยคงต้องไปคุยกับ vendor คือผู้ผลิตตู้ ATM ว่าจะมีมาตรการหรือเครื่องมือป้องกันอะไรใหม่ไหมนะฮะเพราะว่าของเดิมที่มีอยู่เนี่ย ถูก โจรกรรมได้นะครับ
ส่วนการติดตามตัวมิจฉาชีพกลุ่มนี้ เบื้องต้นพบว่าเงินในบัญชีของผู้เสียหายทั้งหมด ถูกถอนออกมาจากบัญชีโดยมีปลายทางที่ประเทศยูเครน ซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด จากตู้ ATM ที่คนร้ายได้ติดตั้งเครื่องสกิมเมอร์ ย้อนหลังไปอย่างน้อย1 เดือน เพื่อจับกุมมิจฉาชีพกลุ่มนี้ ซึ่งมั่นใจว่ามีทั้งคนต่างประเทศและคนไทยร่วมขบวนการ สิริพร ปลกวงศ์ ณ อยุธยา NBT News Focus